สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำปลานิลทอดน้ำปลานะคะ เมนูยอดฮิตของร้านอาหารนะคะ ทำกินง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ในโพสต์และใต้คลิปไว้ให้นะคะ ซับปลาให้แห้งก่อนนะคะ ซับทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โรยแป้งข้าวโพดบางๆค่ะ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งทอดกรอบนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เอาตามสะดวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาทานิดนึงนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ แป้งก็จะช่วยให้ปลาไม่ติดกระทะนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอท่วมปลานะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปทอดได้เลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ไปทำน้ำยำกันนะคะ ที่ไว้สำหรับทานกับปลาทอดน้ำปลานะคะ วัตถุดิบก็มีตามนี้นะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บตามลงไปค่ะ หรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ บี้บี้คนๆให้เขาละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ซีกหนึ่งนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะ หอมแดงซอยค่ะ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ ชิมรสดูนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราใส่มะม่วงลงไปได้เลยค่ะ มะม่วงนี้ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ แม่บ้านเลยบีบมะนาวช่วยหนึ่งซีกนะคะ ถ้ามะม่วงเขาเปรี้ยวมากก็ไม่ต้องใช้มะนาวนะคะ ในส่วนของปลาทอดเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เรากลับด้านได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืองแล้วก็กรอบน่าทานมากๆค่ะ เราจะมาทำน้ำราดตัวปลากันนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บ สาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเข้ากับน้ำปลานะคะ แม่บ้านใช้น้ำสะอาด สาม ช้อนโต๊ะช่วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะข้นเกินไปค่ะ คนให้เดือดแล้วก็เช็คดูความเหนียวนะคะ เหนียวประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพอคลายร้อนแล้วเขาจะเหนียวมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ นำมาราดที่ตัวปลาได้เลยค่ะ เรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เอาน้ำยำนะคะ ใส่ถ้วยไว้เคียงทานกับปลานะคะ โรยด้วยมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือถั่วก็ได้ค่ะ มาค่ะ มาลองชิมด้วยกันนะคะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ ราดแบบเยิ้มๆเลยนะคะ เนื้อปลาเขาสดมากๆค่ะ เราก็ตักเครื่องเคียงนะคะ น้ำยำนะคะ มะม่วงยำนะคะ ต้องทานด้วยกันนะคะ อืม ต้องลองนะปลานิลทอดน้ำปลาของเรานะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำก็ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทานปลาก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ